สวัสดีค่ะ วันนี้ ที เค จะมารีวิวเปรียบเทียบเครื่องสำอาง สอง ตัวนะคะ ก็ตัวหนึ่งเป็นของ Benefit นะคะ ชื่อว่า The Professional ก็เป็นตัว เป็นตัวที่เขาเคลมว่ามันจะช่วย minimize the appearance ของรูขุมขนนะคะ ก็คือมันจะช่วยทำให้รูขุมขนเนี่ยมันเล็กลงนะคะ ตัวนี้มีขาย เอ่อ counter brand นะ เป็นสินค้าที่ ที เค ถือว่ามันมีราคาแพงนะคะ ก็คือ สามสิบ เหรียญที่อเมริกา มาเปรียบเทียบกับตัวนี้ของ Maybelline นะคะ เป็น Maybelline Baby Skin Instant Pore Eraser ตัวนี้เคลมว่าจะช่วยทำให้รูขุมขนเนี่ยมันเบลอ มันจางออกไปนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ย ที เค ซื้อมาจากที่ Target ในราคา ห้าเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ เอ่อ การรีวิวเปรียบเทียบของ ที เค ในวันนี้เนี่ย ที เค จะ เอ่อ ซูมอินให้เห็นกันชัดๆเลยว่า เอ่อ บนผิวหน้าของ ที เค นะคะ ว่ามันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง ก็ถ้าหากว่าใครจะไม่ ไม่อยากจะเห็น part นั้นเนี่ย ก็ skip ไปดูด้านหลังได้เลยนะคะ เพราะว่าซูมใกล้จริงๆ ค่ะ ก็เป็นไงสยองกันไปประมาณหนึ่ง ที เค จะใช้ของ Benefit เนี่ยไปบริเวณด้านขวาของใบหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาจะมีสีที่เป็นแบบสีเนื้อเนื้อนิดนึงนะคะ จางๆ บางๆ มากๆ พอทาลงไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่เห็นสีอะไรนะคะ มันก็ไม่ได้โชว์สีอะไร ลักษณะของ texture ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นลักษณะเจลเจลกึ่งซิลิโคนนะคะ ก็คือทาเสร็จลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันลื่นนะคะ แล้วมันก็ไปช่วยแบบว่าปกปิด รูขุมขนตรงนั้นน่ะนะคะ ตอนนี้ยังเห็นอยู่แต่ว่าพอลงรองพื้นไปแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะ ต่อมาด้านซ้ายนะคะ บนหน้าด้านซ้ายของ ที เค ที เค ก็จะใช้ตัวของ Maybelline ตัวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์มีลักษณะเหมือนเป็น อ่า เป็นสีใสๆนะคะ ไม่มีสีไม่มีใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ เอ่อ เนื้อของผลิตภัณฑ์เนี่ยเหมือนกันมากๆนะคะ ก็คือมีลักษณะที่เป็นเจลเจลซิลิโคนซิลิโคนนะคะ พอทาไปแล้วเนี่ยมันก็จะลื่นเป็น เป็นแบบลื่นๆอยู่บนใบหน้านะคะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยให้ลักษณะของการปกปิดเนี่ย แบบเดียวกันเลย ไม่ได้รู้สึกว่าอันไหนปกปิดได้ดีกว่ากันนะคะ ก็คือถ้าเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะยังเห็นว่าบนใบหน้า ที เค เนี่ยก็ยังพอที่จะมองเห็นรูขุมขนบริเวณด้านข้างจมูกอยู่นะคะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยว ที เค จะลงรองพื้นให้ดูกันนะคะ ว่าหลังจากที่ลงรองพื้นไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า เอ่อ เวลาลงรองพื้นลงไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้ เอ่อ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจางลงหรือเปล่า ที เค เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไม่ใช้ face primer อะไรแบบนี้นะคะ เวลาลงรองพื้นเนี่ยจะยังมองเห็นรูขุมขนอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเลย ที เค ใช้ Neutrogena นะคะวันนี้ก็เดี๋ยวลงไปบริเวณ เท่านี้ก่อนนะคะ เท่าที่ ลง Face Primer เอาไว้ ลืมกันไปหรือยังคะว่าข้างไหนเป็นข้างไหน ข้างขวานี่ ข้างขวามือ ที เค นี่เป็น Benefit นะคะ เป็นรองพื้นใช้ดีอีกอันหนึ่งนะ โอเค ก็จะไม่ลงทั่วหน้านะคะ จะลงแค่เท่านี้ แล้วก็ เดี๋ยวจะลงอีกข้างหนึ่งเลย แล้วก็ข้างนี้เป็นข้างที่ใช้ Maybelline นะคะ คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์อะไรก็ไม่ได้ทานะวันนี้ เพราะว่าอยากให้เห็นผิวที่แท้จริงนะคะ จากสิ่งที่ ที เค สามารถสรุปได้ในตอนนี้ก็คือบอกได้ว่า texture ของผลิตภัณฑ์สองตัวนี้เนี่ย เอ่อ เหมือนกัน เหมือนกันเลยนะ เวลาทาลงบนผิวนะคะ จะมีความรู้สึกเป็น เอ่อ เจลเจลลื่นๆ อะไรประมาณนี้ คล้ายๆกับซิลิโคนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้ ได้ความรู้สึกแบบนั้นนะคะ texture เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็น texture เดียวกันเลยนะคะ ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะสำหรับ ที เค นะ บอกได้เลยว่ามันใกล้เคียงกันมากๆ เหมือนกันมากๆนะคะ ปกปิด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปกปิดรูขุมขนของ ที เค เนี่ยได้ใน ในประสิทธิภาพที่แบบว่าเท่าเทียมกันเลยนะ ไม่มีตัวไหนต่างกับตัวไหนเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็คงได้เห็นแล้วจากการที่ซูมอินให้ดู เอ่อ แบบใกล้ๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ที เค จะไปขอใช้ชีวิต และเดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูกันหลังจากที่ผ่านไปแล้วประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็เลี้ยงลูกใช้ชีวิตตามปกติมีทานข้าวนะคะ ก็ลิปสติกก็เริ่มจืดจางลงไปบ้างแล้ว เดี๋ยวมาขอพูดถึง สิ่งที่เรากระทำการทดสอบกันอยู่นะคะ ก็มาดูในเรื่องของ รอยรอยของรูขุมขนนะคะ ก็ สภาพของหนังหน้าตอนนี้จะบอกว่ารูขุมขนเนี่ยก็ยังมีขนาดเล็กเท่าเดิมอยู่นะคะ Foundation ก็ยังติดอยู่บนหน้านะคะ ก็ยังเห็นว่ามันยังมีความแบบว่าความความปกปิดนะความเนียนอยู่นะคะ แต่ว่าใต้ตาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ลงอะไรไปเมื่อเช้านะคะ เอ่อความมันเนี่ยมีขึ้นรู้สึกว่ามันมองไม่เห็นนะ แต่ว่าพอจับไปเนี่ยรู้สึกนะคะว่าหน้าเนี่ยมีความมันขึ้นมานิดหน่อยบริเวณ T-zone ซึ่งปกติแล้ว ที เค เนี่ยเป็นคนที่มี T-zone อยู่แล้วนะคะ ก็หลังจากที่ผ่านไปสี่ชั่วโมงเนี่ยได้ผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างที่จะพอใจนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเช็คกันอีกทีนึงค่ะ โอเค กลับมาเจอกันรอบสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรอบที่ ที เค มาสรุปแล้วล่ะว่าเออสิ่งสองสิ่งที่ ที เค ใช้ไปเมื่อเช้าเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงนะคะ จากการใช้ผ่านไปแล้วทั้งหมด แปด ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ทีเคจะบอกว่ารอยรูขุมขนเนี่ยมันเริ่มโชว์ขึ้นมามากขึ้นนะคะ จากที่ apply ไปเมื่อเช้าหรือว่าจากที่ดูไปล่าสุดคือ สี่ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็แต่ว่า เทียบกับใช้ระหว่างใช้กับไม่ใช้นะคะ ที เค จะบอกว่าใช้ดีกว่านะ เออผิวหน้า ที เค เนี่ยมีโชว์รูขุมขนก็จริง แต่ว่า เอ่อ เล็กกว่านะคะ เล็กกว่าไม่ใช้นะ แล้วก็ประสิทธิภาพของสองข้างเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าเหมือนกันมากๆนะ เท่าอ่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยตาของตัวเองชัดๆนะคะว่า รอยรูขุมขนของสองข้างเนี่ยก็มีโชว์ออกมาเนี่ยในขนาดที่เท่าๆกันปริมาณเท่าๆกัน ความมันบนใบหน้าหรืออะไรก็ช่างเนี่ยในบริเวณที่ ที เค ลงไปเมื่อเช้าเนี่ยก็โชว์ออกมาเท่าๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้รู้สึกเลยว่า เอ่อตัวของ Benefit ที่มีราคาแพงกว่าเนี่ยมันทำงานได้ดีกว่าตัวของ Maybelline ตรงไหนนะคะสำหรับ ที เค แล้วเนี่ยโดยส่วนตัวจะบอกว่า เอ่อให้ confirm นะคะว่าประสิทธิภาพเนี่ยเหมือนกัน texture เหมือนกัน เอ่อให้คุณสมบัติในรูปแบบเดียวกันนะคะ finish หรือว่าอะไรก็แล้วแต่จากการใช้มาแล้วแล้วทั้งวันเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่เห็นความแตกต่างนะคะ ความแตกต่างที่จะบอกได้ณตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องเดียวนะคะ คือเรื่องของราคา Benefit เนี่ยหลอดเต็ม full size เนี่ยเขามีราคาประมาณ สามสิบ เหรียญนะคะ แล้วก็ของ Maybelline เนี่ยเอ่อมีราคา ห้าเหรียญเก้าสิบเก้า นะที่ ที เค ไปซื้อมาจากที่ Target นะคะ ก็เอ่อ เป็นการรีวิวเปรียบเทียบนะคะที่ ที เค ทำขึ้นมาเองเอ่อจากการเสียเงินซื้อใช้ด้วยตัวเองนะคะ ที่เพื่อนๆนะคะว่าจะตัดสินใจเอ่อชอบแล้วก็อยากจะลองใช้สิ่งไหนกันดูนะคะ ก็ขอวันนี้ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ